สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 152 กันต่อเลย แต่ซินเอ๋อได้ใช้สิทธิ์ของผู้ครอบครองยันเจ็ดสีที่มีอำนาจเหนือกว่าเหล่าผู้อาวุโสตระกูลเข้าไปยังที่ประชุม ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเจือโทสะว่า ที่ผ่านมาตระกูลเราได้สวมสิทธิ์ของตระกูลเซียวมานาน คราวนี้ตระกูลเซียวส่งคนมาเพียงคนเดียว หากพวกท่านยังมีจิตสำนึกก็ไม่ควรตัดสินใจเช่นนี้ ซึ่งเหตุผลของซินเอ๋อก็ทำให้เหล่าผู้อาวุโสไม่สามารถโต้แย้งได้ จนในที่สุดทงเสวียนก็เห็นด้วยกับซินเอ๋อและได้ตัดสินใจมอบสิทธิ์ให้กับเซียวเหยียน และฝากให้ซินเอ๋อบอกเซียวเหยียนให้เตรียมตัวให้พร้อมอีกด้วย ทางด้านเซียวเหยียนหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บจนดีขึ้น และกำลังสำรวจพื้นป่าใกล้ที่พัก เซียวเหยียนก็พบกับผู้แก่งกล้าคนหนึ่ง ซึ่งจากลักษณะภายนอกเหมือนชายแค่วัยกลางคนวัย 40 ปีเท่านั้น แต่จากการสัมผัสของเซียวเหยียนทำให้รู้ว่าบุรุษผู้นี้แข็งแกร่งไม่ธรรมดา เซียวเหยียนจึงประสานมือคารวะพร้อมกล่าวขอโทษที่มารบกวน ก่อนจะรีบเดินถอยออกมาทันที แต่ทันใดนั้นผู้แก่งกล้าท่านนี้กลับบอกเซียวเหยียนว่าข้ามาที่นี่เพื่อรอเจ้า พูดจบบรรยากาศรอบกายเซียวเหยียนก็พร่ามัวขึ้นมาทันที และเมื่อเซียวเหยียนตั้งสติได้ก็พบว่าตอนนี้รอบกายกลับเป็นยอดเขาแห่งหนึ่งทำให้เซียวเหยียนถึงกับสีหน้าซีดเผือด เพราะเซียวเหยียนไม่เคยพบผู้แก่งกล้าคนไหนทำแบบนี้ได้มาก่อน เซียวเหยียนจึงมั่นใจว่าบุคคลผู้นี้คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เซียวเหยียนเคยพบเจอมาอย่างแน่นอน เซียวเหยียนจึงคารวะก่อนสอบถามนามของผู้อาวุโสท่านนี้ ซึ่งคำตอบก็ถึงกับทำให้เซียวเหยียนใจสั่นเพราะผู้แก่งกล้าท่านนี้ได้ตอบเซียวเหยียนว่าข้าชื่อกูหยวน บิดาของซุนเอ๋อ จากนั้นกูหยวนก็ได้บอกเซียวเหยียนว่า ไม่ได้คัดค้านเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนเพราะแม้ว่าเซียวเหยียนจะมีระยะห่างจากระดับยอดสุดของรุ่นเดียวกันในตระกูลกูอยู่บ้าง แต่สามารถอาศัยกำลังฝีมือส่วนตัวมาถึงจุดนี้ทั้งที่สายโลหิตตระกูลเซียวสูญสลายไปแล้ว ก็นับได้ว่าผ่านเกณฑ์ และหากตัดเรื่องตำแหน่งประมุขตระกูลออกไป ในฐานะบิดา เมื่อบุตรชอบผู้ใด ยอมรับได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่หลังจากนี้เซียวเหยียนต้องเจออุปสรรคจากเหล่าผู้อาวุโสตระกูลอีกมากมายอย่างแน่นอน ขอให้เซียวเหยียนเตรียมตัวให้พร้อม ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมาก จากนั้นกูหยวนก็ขอร้องเซียวเหยียนว่า หากซินเอ๋อยังไม่บรรลุระดับเทพยุทธ์อย่าได้ทำลายความบริสุทธิ์ของนางเป็นอันขาด เพราะอาจทำลายสายโลหิตชั้นเทพในกายซินเอ๋อที่ยังไม่เสถียรได้ ซึ่งทำให้เซียวเหยียนรีบพยักหน้ารับด้วยสีหน้ากล้ากระอ่วนทันที หลังจากนั้นกูหยวนก็เล่าเรื่องราวทัวเซอร์กูตี้ให้เซียวเหยียนฟังว่า ทัวเซอร์กูตี้คือเจ้าจักรวาลยุทธคนสุดท้าย ซึ่งก่อนสิ้นใจได้ทิ้งโบราณสถานเจ้าจักรวาลยุทธเอาไว้แห่งหนึ่ง ซึ่งมีความลับของการทะลุขึ้นสู่ระดับเจ้าจักรวาลยุทธอยู่ด้านใน ซึ่งกุญแจของโบราณสถานแห่งนี้ก็คือหยกทัวเซอร์กูตี้นั่นเอง โดยเมื่อนานมาแล้วแปดตระกูลบรรพกาลและกลุ่มอิทธิพลต่างๆ เคยทำสงครามครั้งใหญ่เพื่อแย่งชิงมัน จนสุดท้ายหยกได้แตกเป็น8ชิ้นได้ตกอยู่ในการครอบครองของตระกูลบรรพกาลทั้ง8หลังจากนั้นตระกูลหุ่นได้พยายามเปิดศึกแย่งชิงหยกจากตระกูลกู่และตระกูลเสี่ยว ซึ่งทั้งสองตระกูลได้ร่วมมือกันต่อสู้จนเกือบชนะศึก แต่เซียวเซียนกลับถูกตระกูลหุ่นนำทัพผู้แกร่งกล้ามากมายเข้าล้อมสังหารจนตระกูลเซียวล่มสลาย ส่วนตระกูลกู่ก็ไม่มีพลังมากพอจะจัดการกับตระกูลหุ่นได้ ทำให้ทั้งสองตระกูลต่างคานอำนาจกันเรื่อยมา แต่จากพฤติการของตำหนักเจตพูดในช่วงหลังบ่งชี้ว่าเป้าหมายของตระกูลหุ่น คือชิ้นส่วนหยกทัวเซอร์กูตี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเหล่าผู้อาวุโสตระกูลกู่จึงมีมติให้กู่หยวนมาขอหยกทัวเซอร์กูตี้ของเซียวเหยียนเพื่อนำไปเก็บรักษา ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็นึกถึงโลกหินหนืด ที่หยกเกิดปฏิกิริยาตอบสนอง เพราะที่นั่นอาจเป็นที่ซ่อนของโบราณสถานเจ้าจักรวาลยุทธก็เป็นได้ หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะปฏิเสธกู่หยวนเพราะหยกชิ้นนี้มีรอยวิญญาณของบิดาอยู่ภายใน และอนาคตอาจจำเป็นต้องนำไปแลกกับชีวิตของบิดาอีกด้วย ซึ่งกู่หยวนก็ไม่ได้บีบบังคับเซียวเหยียนโดยบอกว่ารอออกมาจากสุสานสวรรค์แล้วค่อยหารือกันอีกครั้ง จากนั้นกู่หยวนก็สัมผัสได้ว่าซุนเอ๋อกำลังเดินทางมาทำให้กู่หยวนถอนใจก่อนบอกเซียวเหยียนว่า หากรู้ว่าต้องเสียธิดาไปให้ตระกูลเซียวปีนั้นข้าคงไม่ส่งนางไปที่บ้านของเจ้า พูดจบก็กำชับให้เซียวเหยียนรักษาสัญญาให้ดี ก่อนของร่างของกูหยวนจะค่อยๆเลื่อนหายไป ซึ่งเมื่อซุนเอ๋อมาถึงก็สอบถามเซียวเหยียนด้วยความเป็นห่วงเพราะเกรงว่าบิดาของนางจะมาข่มขู่เซียวเหยียน แต่เมื่อเซียวเหยียนเล่าให้ฟังว่ากู้หยวนมาเพื่อสนทนาเรื่องตระกูลเซียวและเพื่อบอกเซียวเหยียนว่าไม่ได้คัดค้านเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็ทำให้ซุนเอ๋อคลายความกังวลลง จากนั้นซุนเอ๋อก็ได้แจ้งเรื่องที่เซียวเหยียนได้รับคืนสิทธิ์ของตระกูลเซียวในการเข้าไปยังสุสานสวรรค์ ที่จะเปิดในอีก2 วันข้างหน้า ซึ่งซุนเอ๋อได้เล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า สุสานสวรรค์เป็นหลุมฝังศพของผู้แกร่งกล้ายุคบรรพกาล และจากพลังงานลี้ลับภายในสุสานก็ได้ทำให้พลังงานก่อนตายของผู้แกร่งกล้าเหล่านี้คงรูปลักษณ์และมีพลังรวมถึงสามารถใช้ทักษะยุทธเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ได้ โดยสุสานสวรรค์แบ่งออกเป็น3ชั้น ชั้นที่ 1 มีร่างพลังงานระดับเซียนยุทธ3ดาวลงมา ชั้นที่ 2 มีร่างพลังงานระดับเซียนยุทธ3ดาวถึง8ดาว ส่วนชั้นที่ 3 มีร่างพลังงาน ระดับเซียนยุทธขั้นสุด และระดับเทพยุทธ ส่วนสุสานบรรพชนเซียวเสวียนอยู่ตรงพื้นที่ลึกสุดของชั้นที่ 3 และเมื่อผ่านไปอีก2วันซินเอ๋อก็พาเซียวเหยียนเดินทางไปยังทางเข้าสุสานสวรรค์ ซึ่งที่ทางเข้าตอนนี้ก็มีตัวแทนจากตระกูลบรรพกาลทุกตระกูลยกเว้นตระกูลหลิวรวมตัวกันอยู่ โดยแต่ละตระกูลยกเว้นตระกูลกู่จะสามารถส่งตัวแทนเข้าไปได้แค่ตระกูลละ2คนเท่านั้น ยกเว้นตระกูลกู่ในฐานะผู้ดูแลสุสานซึ่งสามารถใช้สิทธิ์แทนตระกูลที่ไม่มาได้ จึงสามารถเข้าไปได้ถึง5คน หลังจากนั้นไม่นานประตูห้วงมิติขนาดยักษ์ ที่เป็นทางเข้าของสุสานสวรรค์ก็เปิดออก ซึ่งตัวแทนจากตระกูลกู่4คนได้เดินทางเข้าไปเป็นชุดแรก โดยกู่เจินได้มาแทนที่กู่เหยาจึงขอเก็บตัวฝึกวิชาหลังจากพ่ายแพ้ให้กับเซียวเหยียน หลังจากนั้นเซียวเหยียนก็บอกกับพวกของเซียวอีเซียนว่าในช่วง6เดือนหลังจากนี้หากจำเป็นสามารถกลับหอดาวตกไปก่อนได้เลย พูดจบเซียวเหยียนก็พุ่งตัวเข้าไปยังประตูทางเข้าของสุสานสวรรค์พร้อมกับซุนเอ๋อทันที ซึ่งเมื่อพวกของเซียวเหยียนเข้ามายังสุสานสวรรค์ก็พบว่า พลังงานฟ้าดินหนาแน่นและบริสุทธิ์กว่าในพิภพกู่หลายเท่า จากนั้นเซียวเหยียนจึงวางแผนที่จะค่อยๆเพิ่มพลังฝีมือ ก่อนจะลองหาทางไปยังสุสานบรรพชนตระกูลเซียวที่อยู่ในชั้นที่3เพราะเวลา6เดือนภายนอกเท่ากับที่นี่3ปี ซึ่งซินเอ๋อก็ได้บอกเซียวเหยียนว่า สุสานสวรรค์แห่งนี้กว้างใหญ่มากอีกทั้งพลังงานอันแปลกประหลาดทำให้ไม่สามารถเหินบินได้ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เดินไปยังชั้นที่2ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ4เดือน ซึ่งระหว่างทางเซียวเหยียนและซินเอ๋อได้จัดการกับร่างพลังงานและดูดซึมเม็ดพลังงานที่ได้มาจากร่างวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังให้กับร่างกายโดยตรง และหลังจากเดินทางอยู่ราว4เดือน เซียวเหยียนและซินเอ๋อก็มาถึงทางเข้าชั้นที่2ซึ่งมีลักษณะเป็นม่านแสงลงมาจากฟ้า โดยตอนนี้หลังจัดการและดูดซึมเม็ดพลังงานจากร่างพลังงานมานาน4เดือน พลังของเซียวเหยียนก็ขึ้นไปแตะที่ระดับเซียยุทธ5ดาวขั้นสุด ซินเอ๋อจึงเสนอให้เซียวเหยียนเลื่อนขั้นสู่เซียยุทธ6ดาวก่อน ค่อยเข้าชั้นที่2เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับร่างพลังงานที่แข็งแกร่ง ซึ่งเซียวเหยียนก็เห็นด้วยและได้เข้าฌานเพื่อเลื่อนระดับ โดยมีซินเอ๋อคอยดูแลความปลอดภัยให้กับเซียวเหยียน แต่ผ่านไปเพียง2ชั่วโมง หุนหยาและหุนลี่ตัวแทนจากตระกูลหุนระดับเซียนยุทธ8ดาวก็ปรากฏตัวออกมา โดยมีเป้าหมายคือการจัดการกับเซียวเหยียน ทำให้ซินเอ๋อเข้าขัดขวางเอาไว้ หลังจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยหุ่นลี่ได้พยายามจู่โจมใส่ซินเอ๋อด้วยกำปั้นตรงๆ แต่ซินเอ๋อกลับใช้ท่าร่างและฝ่ามือที่ครอบคลุมไปด้วยไฟวิเศษต้านรับการจู่โจม เอาไว้ได้อย่างง่ายดาย ส่วนหุ่นหยาก็พยายามใช้โซ่ตรวนและพลังปราณที่ล้อมรวมจากร่างวิญญาณ เข้าจู่โจมใส่ซินเอ๋อเช่นกัน แต่ก็ถูกซินเอ๋อใช้ไฟวิเศษและแส้อาคีต้านรับเอาไว้ได้ เมื่อเห็นว่าจัดการกับซินเอ๋อไม่สำเร็จ หุ่นหยาจึงเปลี่ยนวิธีให้หุ่นลี่ไปจัดการกับเซียวเหยียน ส่วนหุ่นหยาใช้สกัดซินเอ๋อเอาไว้ พูดจบหุ่นหยาก็จู่โจมใส่ซินเอ๋อโดยโซ่ตรวนวิญญาณมากมายทันที ด้านหุ่นลี่ก็พุ่งตัวเข้าจู่โจมใส่เซียวเหยียนอย่างรวดเร็วเช่นกัน ทำให้ซินเอ๋อสีหน้าแปรเปลี่ยน แต่ก็ไม่สามารถสละหลุดจากการจู่โจมของหุ่นหยาไปได้ ด้านหุ่นลี่ตอนนี้ก็พุ่งตัวเข้าหาเซียวเหยียน ก่อนจะใช้กำปั้นที่ควบคุมหมอกดำ จู่โจมใส่ศีรษะของเซียวเหยียนทันที แต่ทันใดนั้นเซียวเหยียนที่หลับตาฝึกฌานอยู่จู่ๆก็ลืมตาขึ้นอย่างฉับพลัน ก่อนจะยิ้มอย่างเลือดเย็น พร้อมสลับท่ามือและพูดขึ้นว่า ฝ่ามือมหาเทวะ ทันใดนั้นบ่วงแสงสีดำจากทักษะยุทธชั้นฟ้าของเซียวเหยียนก็พุ่งเข้าจู่โจมใส่หุ่นลี่ทันที และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ